โอ้โหมิมี่ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศงานที่แสนจะคึกคักแล้วก็สนุกสนานมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าแต่ว่ามันคืองานอะไรคะ
มันคืองาน 5 ปี Acts Channel นั่นเองค่ะ ซุปตาปาร์ตี้ 5 ปี 5 Act นั่นเอง
โอ้โหสุดยอดเผลอแป๊บเดียวนะคะ ผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ
ใช่แล
ครบ้รอบ 5 ปีแล้ว
ว
ยังไงเราสองคนนะคะ ก็ต้องขออวยพรให้ Acts Channel นะคะ อยู่คู่กับบ้านเมืองไทยเราไปนานๆเลยนะคะ
แล้วอยู่กับเราไปนานๆนะคะ และตอนนี้นะคะโอ้โหแสงสีคึกคักแฟนคลับของ The Star นี่มากันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ต้องและที่สำคัญนะคะ มีสาวๆ Mouth to Mouth ของเราร่วมโชว์กันด้วยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยว้ตามอิงกับมิมี่มาเลยค่ะ
ใช่แล ว
ฉันคือคนร้องเพลงที่ร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้คู่กันไป เมื่อเจอกันถึงนั้น ฉันได้แต่จ้องมองเธอขอดูมือหน่อยครับ All I wanna do, all I wanna say, set from my heart to you ได้ดีบ้างขอดูมือหน่อย All I wanna do, all I wanna say, set from my heart to you is that you.
Ooh yeah, ah yeah, da. Ooh yeah, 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 yeah. Ooh yeah, hey yo.
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับสองสาวพิธีกรนะคะ ที่เป็นตัวแทนจากรายการ Mouth to Mouth ของเรา เมื่อกี้ได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีด้วย เป็นยังไงบ้างคะพี่อุ๋ย
ใช่ โหยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราขึ้นไปเนี่ยก็คือเสียงกรี๊ดดังมากแต่ไม่ได้กรี๊ดเรานะคะคือกรี๊ดคนอื่น
เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยนะ นี่พี่อุ๋ยกับน้องนาวนะคะก็มาเป็นพิธีกรกับรายการ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
Mouth to Mouth ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่จะฝากถึงงานนี้ไหมคะ
ก็ ครบรอบ 5 ปี Acts Channel นะคะ ขอให้ Acts Channel เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ 5 ปีแล้วก็ขอให้อยู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและสร้างสีสันให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะนาวละคะ
ค่ะส่วนนาวนะคะ วันนี้ในงานซุปตาปาร์ตี้ 5 ปี 5 Act นะคะ ก็ขอให้ Act เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆเหมือนกัน อยู่ไป 5 ปี 10 ปี 20 ปีเลย แล้วก็ขอให้ผลิตรายการดีๆออกมาให้พวกเราได้ดูได้ชมกันเยอะๆแล้วกันนะคะ
ค่ะและที่สำคัญก็ขอให้รายการ Mouth to Mouth ของเราเนี่ยอยู่กับ Acts Channel ไปนานๆด้วยนะคะ ฮัลโหลน้องแอฟสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้สวยมากๆเลยน้องแอฟวันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้ก็มางาน 5 ปี Acts Channel ค่ะ ก็มีเดินแบบ แล้วก็มีร้องเพลงด้วย แล้วก็โปรโมทรายการ Mouth to Mouth ของเราด้วย
เยี่ยมมากทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะคะแล้วเมื่อกี้เดินแฟชั่นโชว์ไปยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่
เมื่อกี้แอบเห็น
เดินกันเยอะมาก
เมื่อกี้แอบชะเง้อมองแบบแซ่บมากอ่ะ
เออจริงเหรอคะ
ต้องเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในฐานะที่ Acts Channel ครบรอบ 5 ปี อยากจะให้น้องแอมนะคะอวยพรซะหน่อยหนึ่ง
ไวยพร
อ๋อก็ในฐานะที่ Acts Channel นะคะ ครบรอบ 5 ปีกำลังจะก้าวขึ้นสู่ปีที่ 6 แล้วนะคะ ก็ขอให้มีปีที่ 7 ปีที่ 8 ปีที่ 9 ปีที่ 10 ไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วก็อยู่คู่กับแฟนๆ ช่อง Acts Channel อีกยาวนานเลยนะคะแล้วก็ให้มีแฟนๆ
นานแสนนาน
เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้รายการ Mouth to Mouth เนี่ยอยู่นานๆนะคะ แล้วก็มีคนรักเยอะๆ
ต้อง โอ้ยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ได้เลยไงขอบคุณน้องแอมมากนะคะ
สู้ๆนะคะ
โอเคค่ะ คือตอนนี้นะคะจะบอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าได้เจอศิลปินที่แบบอิงชอบมากๆจริงๆนะคะ นั่นก็คือน้องโน้ตเดอะสตาร์นั่นเองสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรับหลังไมค์นะคะ200นะคะพูดดีมาก
โอ้ย 500 500
นั่นไงว่าแล้ว
เอาน้องโน้ตวันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็มาร้องเพลงนะคะ แล้วก็มาแสดงความยินดีกับช่องแอคที่ครบ 5 ปีแล้ว
อ่ะแล้วขออวยพรให้ช่อง Acts Channel หน่อยค่ะ
ไม่ต้องอย่างไรต้องขอบคุณก่อนที่ ทำให้โนตได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้เนาะเพราะช่องแอคก็เป็นช่องหนึ่งที่ฉายเดอะสตาร์มาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็เป็นช่องหนึ่งที่เหมือนกับอัปเดตข่าวสารพวกเราตลอดเวลาใช่
ใช่ค่ะ ตลอด
แล้วก็ขอให้ช่องแอคแล้วก็ทั้งทีมงานแล้วก็คนดูทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ ไปนานๆต่อๆไปเรื่อยขอให้ช่องแอคผลิตผลงานดีอย่างนี้ให้กับคนไทยไปเรื่อยๆ
นานๆ ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องโน้ตมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เต้ย
เออ
เต้ยนี่ใครอ่ะ
เอานักแสดงฮอร์โมนไง
ไม่เคยดูเลย
<laughs> เออออกไปจากเรื่องเถอะ
แล้วเต้ยอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ทุกคน
อ้าว
เธอนี่แม่เต้ยเหรอ
ไหว้เลย แม่เต้ยสวัสดีค่ะ
หากความรักมันเป็นเพลงเธอก็คงเป็นเพลงรักเพลงหนึ่ง ที่ฟังแล้วซึ้งใจหากความรักเหมือนหนังสือเธอก็คือเล่มที่ฉัน ไม่เคยเบื่อจะเปิดอ่านข้างในหากรักคือการเดินทางเธอก็เป็นดังจุดหมายปลายทาง ไม่ว่าไกลหรือไกลหากความรักคือดวงดาวเธอก็คือดาวดวงนั้น ที่ส่องนำทางให้ฉันก้าวไป อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่ มันไป กับ เธอ
จริงๆ แล้วพี่กับ Acts Channel เนี่ยเกิดพร้อมกัน พี่เข้ามา The Star 5 ครั้งแรกที่ Acts Channel มาสัมภาษณ์พี่เนี่ย ก็เป็นครั้งแรกในการ on air ของ Acts Channel เหมือนกัน Acts Channel สำหรับพี่ไม่ใช่แค่ช่อง ไม่ใช่แค่ช่องใน GMMTV ไม่ใช่แค่รายการทีวี แต่เป็นครอบครัว
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้แบบใจแบบเต้นกันไปหมดแล้วเนี่ย
ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางเดอะสตาร์10ขอเสียงเดอะสตาร์10หน่อยค่ะ เย้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่ได้มีเฉพาะเดอะสตาร์10ครับ มีรุ่นพี่เราครับ
นี่ รุ่นไหนคะ
อะไรคะ
แอบอะ รุ่น7ครับผม
อ๋อ รุ่น7 นะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้แต่ละคนนะคะ พูดหน่อยว่าวันนี้มาทำอะไรกันบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้มาคอนเสิร์ต 5 ปี Acts Channel ครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเราครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆ
ครับผม
พี่ๆทีมงานของ Acts Channel แล้วก็ได้ร้องเพลงกับพี่ๆพิธีกรของ
มาได้มาร่วมสนุก
Acts Channel ครับก็สนุกมากๆเลยครับวันนี้ครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็มีโชว์เยอะแยะเลยครับ มีทั้งเต้นทั้งร้องแล้วก็มีทั้งแบบละครครับ มีละครมีซิทคอมในช่องแอคครับผม
ก็ Acts Channel นะครับ ตอนนี้ก็ 5 ปีใช่ไหมครับ ก็อยากให้อยู่กับพวกเรานะฮะ ไม่ใช่แค่ The Star แต่ว่าชาว Exact ครับผมเป็นพิธีกรหรือว่านักแสดงต่างๆนะครับ ก็ขอให้เป็นช่องที่โปรโมทพวกเรานะครับผมได้ดีมากๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ได้เลยค่ะ น้องคนนี้บ้าง
ค่ะ ก็ขอให้ Acts Channel มี ผู้ติดตามเขาเรียกว่าอะไรคะ
ผู้ชมรายการ
คนดูผู้ชม
ผู้ชมรายการเยอะๆนะคะ
ก็ขอให้แบบ อยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นนานๆนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆมาให้คนไทยทุกคนได้ชมกันตลอดไปครับ
ได้
ตอนนี้ครบรอบ 5 ปีแล้ว แต่ว่าผมก็เชื่อครับว่า 5 ปีแค่บอกๆครับ Acts Channel เนี่ยจะอยู่คนไทยเราตลอดไปแล้วครับ
ขอให้ช่อง Acts Channel นะครับผลิตรายการดีๆออกมานะฮะให้ผู้ชมได้แบบชมกันนะฮะ
เอาใหม่อีกรอบอ่ะที่ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งสอง
1 2 3
ค่ะ
อุ้ยตาย สนุกไหมเนี่ย
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ
โอ้ยสุดยอดเลยนะ คือจะบอกว่าน่าดีใจแทนทีมงาน Acts Channel จริงๆนะคะ เพราะว่าการฉลองครบรอบ 5 ปีในครั้งนี้นะ จัดออกมาได้ดีมากๆแถมแฟนคลับนะคะ
ยิ่งใหญ่มาก
กระแสตอบรับดีสุดๆไปเลยอะ
ใช่แล้วยังไงครบรอบ6ปีเนี่ยพวกเราก็ต้องมาจอยงานนี้กันให้ได้เนาะ
ถูกต้องครบรอบ 10 ปี 20 ปียังไงรายการเราก็จะมาทุกครั้งเลย
อ่า ใช่แต่ช่วงเนี้ยมันเหมือนแบบเราหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะวันนี้ทั้งวันเลยรู้สึกแบบเมื่อยอ่ะเมื่อยแขนเมื่อยข้อมือปวดไปหมดเลย
เมื่อยมือเหรอ ใช่วันนี้เราทำอะไรกันเยอะเนาะ แต่ว่าเอาอย่างงี้พี่มีเคล็ดลับดีๆ ง่ายๆมาฝากนะ
อ่ะ
ในการช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้มือของเราเนี่ยสบายขึ้นนะคะวิธีแรกเลยนะง่ายๆนะมิมี่ทำตามพี่
อืม อ่ะ
นี่กดตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงข้อมือนะคะแล้วค่อยๆไล่ไปตรงฝ่ามือของเรา
อ่า โอเคค่ะ อ๋อค่อยๆไล่ขึ้นไป
อย่างนี้นะ ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงรอยต่อของนิ้วนี่อย่างนี้นะคะ
อ่า อื ม
คือเหมือนกดไปเรื่อยๆให้มันเป็นตัว V อ่ะ
อ่าคือขึ้นไปให้มันเป็นเป็นตัววีขึ้นไป
อย่างนี้ ใช่ถูกต้องนะคะ แล้วมาดูวิธีที่ 2 อันนี้ก็ง่ายเช่นกันนะคะ อันนี้เริ่มจากตรงนี้เลย ข้อนิ้ว
อ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูพร้อมๆกัน
ข้อนิ้ว
ข้อนิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆนวดเป็นวงกลม
อ
ขึ้นืไปเรื่อยๆ
ม
จนไปถึงปลายนิ้วนะคะ
โอ้
อย่างนี้
ย
แล้วก็เราย้ำตรงปลายเล็บนิดนึง
ตรง ข้อ
นี้กดลงไปนะคะ นี่ก็เป็นวิธีที่ 2 แต่ว่าวิธีที่ 3 อันนี้พี่ว่ามิมี่ชอบ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว
ยังไงคะ
เรามีมือสองข้างใช่ไหมคะ
อ่ะ
เราเอามือมาประสานกันอย่างนี้
สานกัน
แล้วก็อย่างนี้นะแล้วก็บิดข้อมือซ้ายขวาไปมา
อ่ะ อ๋อแค่นี้เอง
ใช่ง่ายมากๆ
โอ้ยง่ายอ่ะเหมาะสำหรับคนแบบไม่ค่อยอยากทำอะไรเหมือนหนูหรือว่าไม่ใช่
สำหรับคนที่แบบเมื่อยมือแล้วแบบไม่อยากไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ
เป็นืไงรู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ม แต่รู้สึกดีขึ้นแบบว่าเป็นการผ่อนคลายเบื้องต้นเนาะ
แต่ว่าตอนนี้มิมี่เริ่มร้อนแล้วไหมเราไปหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆทานกันดีไหม
ใช่ไหม เฮ้ยพี่จะพาหนูไปทานอะไรดีกว่าอ่ะ
เป็น secret เป็นความลับค่ะอยากรู้ต้องตามพี่มา
อุ้ยตาย อ่ะไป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 